ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ HELLO TNT สู้นี้อยู่กับผมในเกม Minecraft Pocket Edition หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์จุดสอง แสงเงานั่นเองนะครับ โอเค part นี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่จะบอกว่า เราจะมาทำฟาร์มอะไรดีวะ เออนะครับก็ดูกันแล้วกันว่าผมจะทำฟาร์มอะไรนะครับ อ๋อฮะแล้วผมก็หลังจากนี้ เอ้ยหลังจากไอ้ที่ stream เสร็จไปแล้วผมก็ได้ไปฟาร์มของอะไรมานิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ไปหา add-on มาลง ก็เลยได้เจ้าหุ่นตัวนี้ทะระแลนทะระแลนทะระแลนแทนแทนนะครับ แล้วก็สามารถเก็บของในตัวมันได้แบบนี้ นี่คือที่บังคับของมันก็คือไอเบ็ดแครอทนั่นเองนะครับ โอเค มันก็จะจะช่วยเราตี monster ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าจอมนั่นเองก็คือผมเสกมันใน เอ็ม ซี พี อี Master ซึ่งเลือดมันก็เออเยอะมากนะ เดี๋ยวมันตีผ่านกระจกได้ด้วยนะครับ โอเค ผมตั้งชื่อมันว่าเจ้าจอม แล้ว skeleton มันไปอยู่ที่อะไรตรงนั้น ผมอีกอย่างเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรชวบนี่ <laughs> damage โคตรเยอะนะครับ โอเค หลังจากที่ stream สดผมก็ไปเล่นนอกรอบมาก็ไปตัดไม้ตรงนู้นเกือบหมดเลยนะครับ อืม ตัดไปซะเยอะเลยนะครับ ที่ผมเอาเตียงนอนไปวางตรงนี้เพราะอะไรครับ มันนับเจ้าตัวนี้เป็น monster ใช่ไหมครับพอผมจะนอนตรงเนี้ยมันบอกว่ามี monster อยู่ใกล้ๆ กูแม่งไปวางตรงนี้แม่งเลยสัตว์ เออ แต่ทีนี้นี่ครับเฮ้ยเราเออนี่เราทำที่เก็บไม้ไว้ใช่ไหมเออนี่ผมไปเล่นนอกรอบมาครับอืมผมไปทดสอบไอ้นี่มา ว่าจะตี Wither กี่ทีตาย บอกได้เลยว่าไอ้ขวานนี้มันตี Wither สองทีตาย What the fuck ตีโคตรแรงนะครับ ไปเดี๋ยวไปเอาไม้ดีกว่า ไอ้ที่เก็บไม้ผมก็ได้สร้างเพิ่มครับ ก็ทำกล่องนะครับ แต่ยังไม่เสร็จดี เปิดดิเออ ไม้อยู่ในกล่องนี้เปล่าไม่ใช่ว่าอยู่ในกล่องนี้แต่จริงผมถ่ายไปรอบหนึ่งแล้วนะ แต่เขียวกดผิดแม่งไปกดนี่เลย กดไอ้เนี่ยอะไรวะหยุดการบันทึกอะเออ ก็เลยต้องมาอัดมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปวิ่งกลับบ้านใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยทำไมวันนี้รู้สึกมันลื่นๆจังวะ เออ ใช้แอปนี้อัดวิดีโอแม่งลื่นดีวะลื่นเสิร์ด สติ๊ก สติ๊ก พอ เดี๋ยว พอแล้ว นี่ก็คือที่บังคับไอ้เจ้าหุ่นยนต์นะครับ เออนะ ที่ผมบอกไป เอ้ย โอเค อ๋อฮะ แล้วก็อย่างนี้ โอเค อะไรวะเนี่ย มันคับยากคับเย็นเลยปานั้น อือฮะ ครับสิเฮ้ย เออ แป๊บหนึ่งครับ โอ้ย ใช่ไหม โอเค วันนี้ทำฟาร์มอะไรดีเอ่ย อืม ถ้ามันมีม้าผมก็จะทำฟาร์มม้านะ ทำฟาร์มม้านะ แต่ขอ เคลียร์ดินก่อน กลัวกดผิดไปกดปิดคลิปดิ เคลียร์พื้นที่ อือฮึ เคลียร์ไป เฮ้ย แล้วทำไมพวกผมมันมีวันพังวะ อุตส่าห์ตั้งค่าไม่มีวันพังแล้ว สงสัยจะตั้งค่าผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ อืม พานี้ก็ทำแบบนี้ไปก่อน ทำฟาร์มอะไรดีเอ่ย ฟาร์มม้าน่าจะเฟี้ยวนะ เออ มันน่าจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าและเจียวจ้าวน่าดู อือฮึ เออ ขุดดินไป เอาละค้างค้างค้าง ก็ถือว่าลื่นนะเนี่ย เออ ลื่นกว่าอันเก่าเยอะเลยนะครับ ไอแอปโมบีเซนแม่ง โคตร เออ โคตรอะไรอะ โคตรเชี่ยนะครับ อืม ประมาณนั้น อี เจอวัวป่ะ อี เอาวะ เอา ผมเกลียดตอนนี้แหละ เวลาจะกดกระโดดใช่ไหม แล้วก็ไปโดนในตรงนั้น มันก็เลยทำเนี่ย อ่ะ เพิ่มดินนะ เพิ่มเพิ่ม เฮ้ย จะค้าง เฮ้ย ฟาร์มวัวดีกว่าว่ะ พอดีเลยมีวัวครบสองตัว เก็บดินกันเสียดาย ใช่ไหมใช่ไหม วางไปแบบไม่ค่อยกว้างมากนะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อือหือ ยังไม่พออีกเหรอ อือฮึ ยังไม่พออีกนะครับ ทำยังไงดี นี่คือการของคนที่ขี้เกียจไปครับของที่บ้านนะครับ ใช่ไหม สร้างกล่องคราฟแม่งที่นี่แหละ อือฮึ ชวับวางตรงนี้ แล้วก็ ค้าง โอเค แล้วก็หายค้างละ ใช่ไหม สตริก อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ไม่เกี่ยว ใช่ไหม โอเค ใช่ไหมขอเคลียร์อะไรก่อนแล้วกันนะครับ แต่มันช่างยากกิน ขนาดนี้การคับของ แบบคลาสสิก จะทำแบบไม่กว้างและไม่เล็กเกินไป เพราะของเรามันใหญ่แล้วไม่ใช่มันคนละอันกันแล้ว โอเค เออโอ้โหรู้หน้าที่ดิว่าต้องเข้าไป เดี๋ยวเออกั้นไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อย part หน้าเดี๋ยวมาทำฟาร์มแกะดีกว่าเอาไหมเออ ส่วน part ต่อจากการ ฟาร์มแกะแล้วก็ฟาร์มหมูฟาร์มหมูเสร็จก็ ฟาร์มม้านะครับเออต่อไปเรื่อยๆต่อเป็นหางว่าวเลยบ้า ต่อไปก็ต้องทำที่เก็บหิน อย่างนั้นเนี่ยเอ้ย แล้วก็ผมจะทำอะไรวะ อ๋อ ใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่ดิ ตอนนี้ไว้ด้านรอบสติ๊กเอาไม่โดนอีกอ่ะ มันคับยากคับเย็นเลยตรงนี้ฮะ เออ สองอัน เออแค่นี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออใช่ใช่ผมจะมาเอาข้าวด้วย ใช่ไหม อืม ตอนนี้เราก็เลเวลสิบแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาลงเหมืองดีกว่า ผมจะลงเหมืองหลาย part แล้วใช่ป่าวะ เอออยากจะลงเหมือนกันนะเนี่ยก็ part ที่แล้วมันอย่าเพิ่งทำฟาร์มก่อนเลยดีกว่า ไปลงเหมืองไหม ไม่ได้ลงเลยว่ะ ตามจริงว่าจะลงตอนที่ stream แม่งมันไม่มีเหลืองเหลือเหมืองให้ลง เออเหมืองตรงนี้ก็มีนี่ว่ะ เออ เคลียร์ตัวนี้ก่อนอ๋อ เอาแล้ววัวอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนวะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว คุณผู้ชมเห็นหญ้าไหม เห็นหญ้ามันบักไหมครับ <laughs> โอ้ย เอาแล้ววัวอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนวะ เอา what the fuck มีแต่หมู มีแต่หมู หมูเรียกจิ๋มเอ้ย ไม่ใช่ ถ้ามีคำหยาบ นิดๆหน่อยๆมาไม่นิดไม่หน่อยแล้วกูอะเออ เออ จะทำยังไงดีวะ ลงเหมืองหน่อยก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมปรับโหมดปลอดภัยอยู่ใช่ปะวะ ไม่ใช่เดี๋ยวเมื่อกี้ผมยังหิวอยู่เลย เดี๋ยวไปนอนก่อน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นสีชมพูแวบๆอ๋อ น่าจะเป็นควันของเรานะครับ ไปนอนดีกว่า จะเปิดปิดประตูด้วย ปิดประตูใส่กอแล้วมานอนด้วยกันแน่ อือหือกระโดดมาอย่างเฟี้ยว แล้วก็นอน อือหือยังมีควันออร่า แม่บ้า เฮ้ยนี่ไงเราเจอวัวอีกตัวหนึ่งแล้ว เราต้องรีบไป แอปนี้ที่อัดแม่งลื่นมาก ใจจะบอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง เอ้า พอกูมาทีแม่งมี ตั้ง สอง ให้มันปั๊มปั๊มกันก่อน ใช่ไหมใช่ไหมนี่ปั๊มปั๊ม โอ้ โอ้โอ้โอเคไปไป เลิก สวีทกันได้ละอืม ฮึม ฮึมบอกไอสัตว์มึงเด้าเมียกู ปิดประตู โอเค ฟาร์มวัวเสร็จแล้วนะครับอืม ต่อไปเดี๋ยวลองไปลงเหมืองก่อนดีไหม เดี๋ยวขอเคลียร์หญ้าพวกนี้ก่อนอือฮึ ใช่ไหม ผมมีอะไรที่จะทำอีกเยอะกับ Minecraft Pocket Edition นะครับ เพราะว่าผมจะเล่นแม่งให้เยอะ เพิ่งจะทับ part ที่สามเองนะเนี่ยโอ้โห อะไรวะ เดี๋ยว วันเสาร์นี้ผมก็จะลงคลิปแบบรัวๆเลยนะวันเสาร์เนี่ย เออตอนนี้ผม ตอนนี้ผมอัดตอนหนึ่งทุ่มไง ผมอาจจะลงวันเสาร์ไงผมวันนี้ผมลงไอผมอัดวันศุกร์ไงผมจะลงวันเสาร์นะครับ เออวันเสาร์นี้ผมก็จะลงคลิปรัวๆเลยนะครับ คลิป Minecraft แล้วก็ Survival ครับ แล้วก็ไปจะมาหาเกมอื่นให้คุณผู้ชมเล่นด้วยนะครับ ถ้าใครมีเกมอะไรสนใจก็แนะนำเราได้นะ ลงเหมืองนี่กูระแวงละเฮ้ยเหมืองใหญ่ว่ะ เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรวะ แม่ไอ้สอง กูหลอนเลยเนี่ย ขอปิด monster ก่อนนะครับอืม กูจะไปตายในเหมืองนะครับ เออปิด monster ยังไงก็อาจจะเดินโง่ตกลาวาตายก็ได้อ๋อมันจะปิดคำสั่งทำไมเปิดไว้ดิ เออ นี่ผมมีนี่ด้วยอะไรวะ feature pack นี่ไอ้นี่อะไรวะ ไอเนี้ย แสงเงานะโอ้โคตรแหลกเลยแล้วก็ไอ้นี่ครับมันจะเป็นซอมบี้ skin พี่เต้เฟนไฟเออร์ใช่ป่ะเฟนไฟ มาถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับก็ต้อง sorry นะครับ เออ เดี๋ยวขอไปเอา torch torch คิว torch ไม่ใช่ torch เรามีไหม ไอของที่ไม่จำเป็นนี่เก็บกันได้ไหม เออ รกตัวซะเหลือเกินเบ็ดนี่มาจากไหน เออไม่รู้ อือฮึ เอาวางมั่วแล้ว ใช่ไหมมีอะไรอีกดิน มีอะไรอีกไหม เลยก่อนจะจากไปเธอมีอะไรอีกไหม โอ้นี่ไงเอาเอาแหลกแหลก ไม้นี่เนื้อเอาเนื้อ โอ้ หนัง ทำไมของมันลกตัวเต็มไปเลยมั้ยเนี่ย เหล็ก อ่ะ อันนี้ที่บังคับหุ่นยนต์เดี๋ยวก็ไปเก็บในตัวหุ่นยนต์แป๊บหนึ่ง เอ้าเจ้าหุ่นยนต์เออจะไปตีหุ่นยนต์กูทำไม เออ ไปละอืม เจ้าหุ่นยนต์นี้มันชื่อว่าอะไรดีนะครับ ถ้าใครอยากให้ชื่ออะไรก็บอกผมมาได้นะครับ แต่ผมก็มีแล้วแหละ นะในความคิดผม เออ ถ้าใครอยากให้ตั้งชื่ออะไรก็บอกผมมาได้นะครับ มันอาจจะ เดี๋ยวกูลืมอีกแล้ว โทษ โทษ ผมจะลงเหมืองแป๊บเดียวนะครับ ลงแป๊บเดียว ไม่กระเจียวใหญ่ก็ยาว เอ้ย อืม เพราะว่าเดี๋ยวค่อยลงกันดีกว่านะ part หน้าดีกว่าเออ ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกัน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ สวัสดีครับ โอ้ดูบ้านนี่เซ่มันช่างสวยมาก โอ้คุณผู้ชม สวัสดีครับ